ระยะเวลาของการเพาะถั่วงอกเท่ากันนะคะ มีความต่างนะเจาะรูน้อยเกินไปนะคะ ก็มีผลนะคะ ใส่เมล็ดมากเกินไปก็จะเป็นแบบนี้ คือมันจะแน่นเบียดกันนะคะ แล้วก็จะช้ำนะคะ ช้ำเป็นสีน้ำตาลนะคะ อันนี้ก็คือใส่เมล็ดเยอะอยู่นะคะ และเจาะรูน้อยนะคะ เจาะรูน้อยแล้วเห็นได้ชัดเลยอยู่ด้านล่างด้วยนะคะ การทำหลายชั้นนะคะ กล่องที่อยู่ด้านล่างอาจจะได้รับน้ำไม่ถึง กลายเป็นว่าเมล็ดถั่วที่ไม่โดนน้ำก็จะไม่ไม่เจริญเติบโตไม่งอกนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนก็จะพามาดูวิธีการเพาะถั่วงอกง่ายๆนะคะ อันดับแรกนะคะก็จะมีปืนกาวร้อนเนาะไว้สำหรับเจาะกล่องค่ะ เมล็ดถั่วเขียวนะคะ ที่เราจะใช้เพาะเป็นถั่วงอกกันเนาะแล้วก็ในส่วนของกล่องค่ะ กล่องที่เราจะต้องเจาะรูนะคะ ทีนี้ก็วิธีการเจาะรูก็เอาปืนกาวนะคะ เสียบปลั๊กไว้ให้ร้อนเนาะเสร็จแล้วก็เอามาเจาะค่ะ ในการเจาะรูนะคะ เราจะเจาะให้ทั่วถึงนะคะ ให้มีความสม่ำเสมอเนาะไม่มากและไม่น้อยเกินไป แต่ก็เจาะให้รอบกล่องประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อที่จะเวลาเรารดน้ำนะคะ ถั่วงอกที่อยู่ด้านในกล่องจะได้รับในส่วนของน้ำได้ทั่วถึง เขาจะเจริญเติบโตได้พอดีนะคะ ก็ให้เจาะจนพรุนแบบนี้เลยนะ ทั้งฝาด้วยนะคะ ก็คือเจาะให้เรียบร้อยก่อนเนาะแล้วก็เตรียมไว้นะคะ ก็ง่ายๆเนาะไม่ยากเลยสำหรับใครที่มีพื้นที่ในการทำเยอะก็สามารถทำทีเดียวหลายๆกล่องก็ได้นะคะ ก็สามารถเก็บไว้ได้กินได้นานมาก สเต็ปต่อไปนะคะ ให้เรามาเตรียมในส่วนของเมล็ดถั่วเขียวนะคะ ให้ทำความสะอาดให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็เอามาแช่ในน้ำร้อนนะคะ ก็คือน้ำอุ่นไปค่อนข้างร้อนนะคะ แต่ไม่ร้อนมากเนาะเอาที่มือเราจุ่มแล้วทนได้อะค่ะ อันนี้ก็จะแช่ไว้ สี่ถึงแปด ชั่วโมงนะคะ ก็สามารถที่จะเอามาเพาะงอกได้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะของถั่วเขียวที่ยังไม่ได้ทำการแช่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีเนาะว่าแช่เสร็จแล้วเป็นยังไง ในส่วนของกล่องนะคะ ใครที่ไม่ชอบกินรากถั่วงอกนะ เราสามารถเอาผ้าหรือตะแกรงนะคะ เอามาวางชั้นล่างได้นะคะ เพื่อที่จะให้รากเขายึดเกาะเนาะเวลาที่เขางอกเสร็จแล้วเราจะสามารถตัดรากเขาออกได้อะค่ะ ก็ผ่านไปแล้วนะคะ แปด ชั่วโมงเนาะฝนจะให้ดูเม็ดงอกนะคะ ก็คือถั่วเขียวนะคะ เขางอกแล้วนิดนึงเนาะก็พร้อมที่จะเอาไปเพาะงอกเป็นถั่วงอกได้แล้วค่ะทุกคน แต่ว่าก่อนที่เราจะเอาไปเพาะถั่วงอกนะ เราจะต้องทำความสะอาดก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้เขาไม่เน่าไม่เสียในระหว่างที่เขางอกนะคะ เพราะว่าอาจจะมีหมวกบางอันนะคะ ที่หลุดหรือเมล็ดที่เขาไม่สมบูรณ์นะคะ ก็คือเขาจะจะไม่งอกแล้วก็เปื่อยเน่านะคะ เราต้องทำความสะอาดโดยการเอาน้ำเปล่านะคะ มาล้างเนาะ เอาเศษเปลือกถั่วเนี่ยออกค่ะ ก็คือล้างประมาณ สองถึงสาม น้ำได้เลยนะคะ ใช้น้ำเปล่าล้างค่ะ แล้วก็เทน้ำออกไป รดน้ำต้นไม้หรืออะไรก็ได้นะคะ และถ้าให้ดีนะคะก็คือเราจะเอาเมล็ดถั่วที่เราทำการล้างเสร็จแล้วเนี่ยไปผึ่งลมให้แห้งสักหน่อยก่อนนะคะ ค่อยเอามาใส่กล่องที่เราเตรียมไว้เนาะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไรนะคะ สามารถที่จะเอามาใส่กล่องได้เลยเช่นกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมเตรียมถังนะคะ ในส่วนที่เราจะเอาถั่วงอกไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าจะต้องควบคุมในเรื่องของแสงเนาะ และถังที่ใช้นะคะจะต้องเจาะรูให้มีน้ำระบายด้านล่างด้วยนะคะ เวลาที่เรารดน้ำเราจะได้ระบายออกได้เนาะ และนี่นะคะก็เอาถั่วเขียวที่เราแช่น้ำเสร็จแล้วเนี่ยมาโรย ไว้นะคะ ให้กระจายกระจายกันเนาะ ก็คือมากสุดก็คือเม็ดถั่วไม่ควรซ้อนทับกันเกินสองชั้นนะคะ จะทำให้ถั่วงอกของเราอะ เจริญเติบโตได้ดีไม่เบียดกันเกินไปนะคะ แล้วก็จะทำให้ได้ถั่วที่อวบอ้วนนะคะ ไม่แย่งอาหารกันเนาะ ก็คืออาหารของเขาก็คือน้ำนะคะ แล้วก็อากาศที่เขาได้รับเนาะ ก็สำหรับฝนฝนทำสองชั้นนะคะ เพราะว่าฝนรู้สึกว่าความกว้างความสูงของกล่องเนี่ยมันมันสูงเกินนะคะ ฝนอยากได้ถั่วงอกที่อ้วนๆนะคะ ก็เลยใช้เมล็ดถั่ววางซ้อนโรยไปสองชั้น โดยมีผ้านะคะ รองแต่ละชั้นไว้นะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ปิดฝานะคะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ หนึ่งกล่องง่ายไหมคะทุกคน ทำแค่นี้เองนะ เสร็จแล้วก็เอาไปใส่ไว้ในถังหรือในกล่องหรือในอะไรก็ได้ที่เราจะใช้เป็นพื้นที่ในการเพาะถั่วงอกที่สามารถควบคุมเรื่องของการให้แสงแล้วก็ให้น้ำได้ด้วยนะคะ ก็คือฝนใช้ในส่วนของเป็นสแตนเลสตัวนี้ฝนไม่ได้ใช้มันเป็นถังปั่นผ้าเนาะ ซึ่งฝนไม่ได้ใช้งานเลยก็เลยเอามาใช้ประโยชน์เนาะ แล้วก็รดน้ำนะคะ รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ ให้ทุกๆ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ หรือ สอง ชั่วโมงให้ครั้งหนึ่งก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ผ้าที่ฝนใส่ไปก็คือจะช่วยในเรื่องของการเก็บความชื้นได้ด้วย อันนี้ฝนลองนะคะ ทดลองทดลองใช้กับอุปกรณ์อื่นๆที่เรามีก็คือลองเอามาใช้นะคะ ว่าจะสามารถเพาะได้ไหมนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ทำสองชั้นค่ะ วิธีการก็ไม่ยากเลยนะคะ ก็สามารถทำตามได้นะคะ แล้วก็ใครที่มีไอเดียเจ๋งๆ ไอเดียดีๆนะคะ สามารถแนะนำได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ คอมเมนต์มาคุยกันค่ะว่าทำแล้วได้อย่างไรบ้างนะคะ ก็ตามที่อาจารย์สอนก็คือไม่ได้ใช้ในส่วนของผ้าที่จะเอามารองเนาะ อันนี้ก็คือเอามาต่อต่อยอดเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าฝนไม่ชอบกินรากของถั่วงอกนะคะ สุดท้ายก็คือการปิดฝานะคะ เพื่อควบคุมแสงเนาะไม่ให้ส่องไปโดนถั่วงอกของเรา และนี่ก็คือบรรยากาศวันที่เราอบรมกันค่ะ
ปลูกต้นไม้ที่ที่โตเร็วที่สุดตอนนี้จากวันนั้นจนวันนี้ครับ เราเห็นผลลัพธ์เรียบร้อยแล้ว
ใช่
นะครับ กี่วันครับน้องสามวัน
สามวัน
สามวันนะครับ
แล้วก็ไม่ใส่สารอะไรเลยนะคะปลอดสารพิษไม่มีกัดสงกัดสีเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่
นะครับ
นี่นะคะ ถั่วงอกนะคะ ถั่วงอกที่เราได้เรียนรู้นะคะ แล้วก็ได้เพาะนะคะ
ไปล้างกัน
ดูเลยครับ
นะ มาก่อนเลยไม่มีคนมาเรายังไงซะเราได้ถุงเราได้ถุงงอกมาแล้ว
ค่ะเราได้ถั่วงอกมาแล้วหลังจากนั้น
เราหลังจากนั้นเราเปิดฝา
เปิดฝาเปิดฝาก่อน
ค่ะ
สังสังเกตได้เลยว่ายิ่งอายุมากขึ้น
อืม อืม
ต้นถั่วเขาจะดันเปลือกออกมาแล้ว
อ๋อ
ได้ง่ายขึ้น
อ๋อ
เปลือกก็
ถูกไหมคะ
เออเออเออ
จะหลุด
เราลองเราลองคว่ำดูไหม
คว่ำเลยใช่ไหมเดี๋ยว
ค่ะเราลองคว่ำดูว่า
ค่ะ
ถ้าเป็น
คว่ำคว่ำใส่กระมังเลยเนาะ
เห็นไหมมันจะเป็นแบบนี้ทีแรก
เออเออไม่ไม่เอาออก
มันจะไม่ออกส่วนถ้าเป็นแบบนี้ส่วนใหญ่ถ้าเราคือถ้ามันยังคงอยู่เราก็แค่เอามาร่อนๆออก
อ่า อืม อ๋ออ๋อร่อนร่อนร่อนเขย่าไม่ต้องเอาออก
ก็คือเขย่าเขย่าแล้วเปลือกเขาจะออกเอง
ค่ะร่อนฝาถ้ามันยังอยู่นะคะ
ไม่ไม่ อ่าอ่าอ่า
อ๋อ
อันนี้ก็ลองดู
อ่าอ่า
แต่ดูทรงแล้ว
ต้องต้องต้องเอาลงใช่ไหม
ถูกต้องต้องเอาออกเลย
เออเอาออกแล้วก็
เพราะมันไม่อยู่
อ่า
ค่ะคือปกติถ้าเราไม่ได้ทำในกล่องเราจะต้องใช้กระสอบป่านหรือว่าเป็นตัวที่เป็นตะข่ายที่ถี่กว่านี้เขาก็จะเกาะได้เลย
อืมอืมอืม อืม อืม
แล้วก็จะมาเขย่าออกได้
ค่ะ
อ๋อ
หรือกรณีถ้าใครถ้าใครไม่อยากกินรากไม่ชอบรากก็อาจจะเจาะให้มันถี่ขึ้นเพื่อที่ให้รากแทงลงไปข้างล่าง
อืม อืม
อืม
แทงรากแทงเสร็จปุ๊บพอเราจะกินแล้วก็เอามีดตัดราก
ตัดราก อ๋อ
อืม
เป็นคาวบอย
ตบ
ถ้าอย่างไม่ใช่กระสอบป่านใช้อย่างอื่นได้ไหมคะ
ได้ค่ะตามที่เรามีขอแค่มีความเป็น
เป็นใหญ่เป็น
เป็นรู
เป็น
ผ้า
เป็นเป็นเป็นตารางสามารถแทรก
รูที่มันสามารถแทรกได้
อืม
ได้
อ๋อ
คือคือบางคนอาจจะไม่ชอบไม่ชอบปลูกจังเลยถ้าเป็นตามตลาดนะคะกังวลเรื่องสารอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ของนี้ของเราสด
แล้วก็เลื่อนไปนู้นใช่ไหมคะ
ก็ สามารถเลือกแล้วก็เปลี่ยนถ่ายโอนไปทันไปได้เลยค่ะก็ช่วยกันเลือกโอเคค่ะนะ
กันได้แล้วไหนคะของของคุณของคุณแม่ยุพาหูยงามงามกว่าเพื่อนเลยนี่สุดยอด
อันนี้คือใส่ไม่มาก
ไม่รู้อันไหนของ
ก็คือใส่เม็ดไม่เยอะใช่ไหมคะแบบมันอวบมากเลย
ของเรา
เม็ดไม่เยอะ
อืมอันนี้
จะมีคนทดลองที่ใส่เยอะค่ะแต่เห็นชัดเลยว่า
ถ้าใส่เยอะก็คือมันก็จะแน่นใช่ไหมคะ
เกินไป
แน่นค่ะแน่นเลย
อ๋ออันนี้ของติ๊กของติ๊ก
มันจะแน่นแล้วมันก็จะ
นี่ จะมีหนึ่งตัวอย่างที่อยากให้เห็นชัดเจนมีคุณพี่น้ำตาลที่เจาะรูแล้วถี่มาก
เพราะว่าเขาไปทำทำเมล็ดพันธุ์กลับไปทำไอ้นี่อยู่ค่ะ
อันนี้เพราะอะไรคะเพราะอะไรมันถึงแบบว่าไม่ค่อยไม่ค่อยโตเหมือนเพื่อน
เราไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้ว
เป็นเพราะรูใช่ไหม
คือมันอันส่วนหนึ่งไม่แน่ใจว่าอยู่ด้านล่างหรือเปล่า
เทใส่รวมตะกร้าล้างรวมเลยจ้ะ
ทับกันเยอะไปไหมเพราะสังเกตเขาเจาะรูไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่
อืมน้ำอาจจะลงไม่ถึงอย่างนี้เหรอ
เห็นไหมข้างหน้าเนี่ย ค่ะน้ำอาจจะลงไม่ถึง
อื
สังเกตเรื่องหงิกงอกใครเจาะรูเยอะๆเนี่ยพรวดพุ่งเลย
ม อ๋อเปิด
อ๋อ
ค่ะ
รบกวนเปิดให้ด้วย
รูแล้วต้องเป็นเป็นรูต้องรู
อันนี้ก็คือแบบว่าเจาะรูเจาะรูน้อยเกินไปนะคะ
ค่ะ เจาะรูน้อยเกินไปน้ำไหลลงไม่เยอะเพียงพอ
น้ำไม่ ไม่ถึง
เออ ก็เลยก็เลยไม่ค่อยโต
เมล็ด ก็เลยแบบ
ก็เลยไม่ค่อยโต
อ๋อ
ไม่ไม่งอก
ขอดูอันนี้เทียบกัน
ถั่วไม่ค่อยงอกนะคะ
ให้ยูทูบเบอร์หน่อยยูทูบเบอร์ฝน
อันนี้เขาก็จะกินแค่ความชื้นจากภายนอกเฉยๆ
อืม
เขาจะไม่ได้รับน้ำโดยตรงตอนที่เรารดน้ำลงไป
อ๋อ อ่า อ่าดูฝาเทียบกัน
อ่ะดู ดูแบบที่เจาะเจาะเยอะ
ดูเจาะทีที
ตูดมันต้องเจาะ
ดูเจาะค่ะ
ๆนี่นะคะนี่
นี่ก็จะฟูฟ่องขึ้น
คือบางที่บาง
ใช่ใช่
มา
ท่านเขาก็ชอบ
ใช่
เออ
อันนี้ก็อันนี้แน่นไปอ่ะสังเกตอันนี้แน่น
แน่นไป
อ๋อแต่ว่าก็ยังแน่น
ไปนะคะ
แน่น
ไป
แน่นไปค่ะ
ไป
ถ้าเกินสองแถวเลยสังเกตได้เลยว่าจะจะเป็นแบบแน่น
อืม
เปิดเปิด
แล้ว
อืมอืมอืม
ให้พี่ ที่จะเอามาเทียบคู่กัน
และสังเกตว่าแน่นยังไม่พอค่ะ
อืม
เบียดกันเสร็จปุ๊บเขาจะมีอาการช้ำแล้วมันก็จะมีแบบ
อืม
อ๋อ
สีน้ำตาลให้เห็น
นี่นะคะความต่าง
อืมอืมอืม
ความต่างที่แบบเจาะ
แล้วขอแบบดีอันนึงค่ะ ขอแบบดีอันนึงขอแบบดี
ขอแบบดี
ขอแบบพอดี
กระมังนี้ใช้ได้ไหมเนี่ย ได้จ้ะใช่
ขอแบบดี
เออ
อ๋อ
อืม
มันต้อง
นี่นะคะ ก็คือระยะเวลาของการเพาะถั่วงอกเท่ากันนะคะ มีความต่างนะ คือแบบว่าถ้า เจาะรูน้อยเกินไปนะคะ ก็มีผลนะคะ ใส่เมล็ดมากเกินไปก็จะเป็นแบบนี้
อืมมัน
นะคะก็คือมันจะแน่นเบียดกัน
อืมเป็นสีน้ำตาล
นะคะ แล้วก็จะช้ำนะคะ ช้ำเป็นสีน้ำตาลนะคะ
อืมอืมนี่ช้ำจริง
ใช่
ถ้า
อืม
แล้วก็
ใครเจาะข้างล่างดู
มันเบียดนะคะ เบียดแล้วข้างในก็อาจจะเน่าได้นะคะ
อืมอืม
ส่วนอันนี้
ต้นใช่ไหมคะ
คือใส่ก็ยังถือว่าแน่นอยู่นะคะ แต่ว่าก็ดีขึ้นมาหน่อย แต่ว่าเจาะรูเจาะรูน้อยไปนะคะ ก็ทำให้
อืม
ทำให้เมล็ดเนี่ยไม่โดนน้ำนะคะ โดนน้ำไม่ทั่วถึงนะคะ ก็เลยมีการเจริญเติบโตที่ยังไม่ดีมากพอ
อืม
นะคะ ตัวนี้ แล้วก็อันนี้ก็คือ ใส่เมล็ดก็เยอะอยู่นะคะ และเจาะรูน้อยนะคะ เจาะรูน้อยแล้วเห็นได้ชัดเลย แล้วอาจจะเป็นการอยู่อยู่ด้านล่างด้วยนะคะ การทำหลายชั้นนะคะ กล่องที่อยู่ด้านล่างอาจจะได้รับน้ำไม่ถึงนะคะ ลดน้ำจากด้านบนนะคะ แต่รับน้ำไม่ถึง กลายเป็นว่าเมล็ดถั่วที่ไม่โดนน้ำก็จะไม่ไม่เจริญเติบโตไม่งอกนะคะ แล้วก็ทำให้ ทำให้ได้ถั่วที่ไม่ไม่ได้ไม่ได้คุณภาพเนาะแบบนี้ นะคะ ทีนี้เวลาทำก็คือจะต้องกะปริมาณให้พอดีนะคะ ก็เนี่ยตัวอย่างนะคะ นี่
สระแก้วก็เอากลับก็ได้
<laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวพวกเราก็จะทำการล้างนะคะ
ล้างอ่า
ล้างถั่วงอกตาม
เราเทน้ำ
คือแรกๆเขาก็รู้สึก
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนไม่ยากเนาะฝนว่าสามารถทำได้นะ ใครก็สามารถปลูกถั่วงอกได้นะคะ แค่เข้าใจหลักการเล็กน้อยเองนะคะ ก็คือการให้น้ำสม่ำเสมอเนาะแล้วก็ในส่วนของการควบคุมแสงเพื่อไม่ให้ต้นเขายืดไวเกินไปนะคะ ให้เขาค่อยๆงอกนะ เขาก็จะอวบอ้วนนะคะ ลองทำนะคะ ทำเล็กๆน้อยๆก่อนนะคะ เพื่อการเรียนรู้เนาะ ถ้าเราปลูกเก่งแล้ว เพาะเก่งแล้วนะคะ ค่อยขยายนะคะ เพื่อที่จะทำแบ่งปันเพื่อนบ้านนะคะ หรือว่าคนที่เรารักเนาะ ให้เขาได้กินอาหารที่ปลอดภัยนะคะ ไร้สารเคมีไร้สารพิษนะอืม
อันนี้สวยๆของคุณพิธา
อ่ะแล้วไปแช่ตู้เย็นตรงไหนอะคะ
ก็คือแบบ
ค่ะ
ไปแช่ตู้เย็น
เดี๋ยวสามารถแช่ตู้เย็นฝากแช่ได้ค่ะอ๋อ
แบบนี้ก็คือเราสามารถแช่ตู้เย็นไว้แบบนี้ได้เลย
ค่ะ
ก็คือจะกินก็ค่อยเอามาล้าง
เขาจะโตต่อไหม
ใช่
แล้วเขาจะโตต่อไหมคะ
โตต่อค่ะเขาก็จะเริ่ม
หิวข้าวแล้ว
อ๋อ
เขียว
อ่ะ
จะแช่ได้นานแค่ไหนคะ
แช่เจ็ดวัน
ได้เจ็ดวันเลยอ๋อ
ได้เจ็ดวัน เพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้ตัดรากเขาให้เขาช้ำ สาเหตุที่เขาเหมือนคนป่วยค่ะตอนนี้เขาเหมือนคนปกติ ถ้าเหมือนเขาป่วยเสร็จปุ๊บเราตัดเขา แล้วเขาก็จะมีความอ่อนแอ เจอแอร์เย็น ก็จะ sensitive มากกว่าคนปกติที่ที่ไม่ป่วย เพราะฉะนั้นอายุเนี่ย การยืดอายุอยู่ที่ว่าเราเก็บยังไง เราเก็บเราต้องไม่ทำลายสัมผัสเขาให้มากน้อยน้อยที่สุดทำลายเขาให้น้อยที่สุด
อืมแล้วทีนี้ในส่วนของตู้เย็นอ่ะมันจะมีการการดูดหรือดึงความชื้นออกใช่ไหมแล้วแล้วรูที่เราเจาะเจาะอยู่แบบนี้เราจะจะทำยังไงคะก็คือวางไว้แบบนี้ได้เลยหรือต้องใส่ในถุงพลาสติกอีกทีไหมคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ เราต้องควบคุมความชื้นหนึ่ง ควบคุมแสงหนึ่ง เขาจะเขียวแล้ว เขาโดนแสงเขาจะเขียว อย่างที่บอกนะคะ ใส่ในที่มืดแล้วก็สามารถเก็บในตู้เย็นได้เลย
อื
ค่ะ
มควบคุมแสงอาจจะใส่กล่องที่มืด
ใช่ค่ะใส่ถุงใส่ถุงก็ได้ค่ะ
แล้วก็ค่อยใส่ตู้เย็นอีกทีหรือใส่ถุงที่มืด
ใช่ค่ะใช่ใช่
อ๋อก็จะเก็บได้อีกเจ็ดวัน
เจ็ดวัน
ค่ะ ที่เขาเก็บ
ว้า ว
เอ่อ ความเย็นจะช่วยลดอัตราการหายใจของเขา
อ่า
เขาเลยตรงบอกว่าเขาจะได้โตช้าลง
เออแล้วเขาโตน้อย
อ
แล้วถ้าแล้วถ้าพี่เอาไปปลูกบนดิน
ืม
ค่ะ
เลย
หนูเคยค่ะ
บนถั่วเขียว
หนูหวานเลยค่ะ ไม่รอด
เป็นยังไง
ถั่วงอกเขียวเลยเขียวเขียวขึ้นเขียวเป็นต้นเล็กๆเลยจากอบแล้วเล็กๆเล็กๆลง
กลายเป็นถั่วเขียว
แล้วก็เป็นโตต้นไม้ปกติ
เป็นถั่วเขียว
และนี่นะคะก็ต้องลาทุกคนไปก่อนเนาะเดี๋ยวมีความรู้ไอเดียอะไรดีๆนะคะฝนจะมาแชร์อีกนะคะ